นะคะมันจะมีขน เราจะขูดขนออกก่อน สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำนึ่งปลาง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะใส่ใบขิงลงไป ใส่ไว้ข้างใต้เลยนะคะ เนื่องจากว่าขิงที่ปลูกไว้เรายังไม่เป็นหัวนะคะ เรามีแต่ใบขิง อันนี้ปลาเราซื้อสำเร็จรูปที่เขา ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นโรยตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด ต้นหอม ปิดท้ายด้วย ซีอิ๊วขาว นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ อันนี้คือมะอึกนะคะ มันจะมีขน เราจะขูดขนออกก่อน ประกอบไปด้วย แจ่วเรานะคะ ก็จะมีพริกนะคะ มีมะอึก มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหอมแดง จริงๆต้องมีกระเทียมด้วย แต่กระเทียมที่บ้านหมด ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำล้อมรอบ แล้วก็จะมี ผักชีไทยนะคะ แล้วเราจะนำทั้งหมดนี้ไปคั่วนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลา ตำไม่ละเอียด <laughs>